สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับผม รอบพิเศษนะครับ ก็เข้าตัวเจาะนะครับผม รอบปกตินะครับหลุดไปนะครับผม และรอบ VIP เข้าเลขเด่นครับผม นอยมัดรวมวันนี้นะครับ เลขเด่นนะครับผม1และ2นะครับ ตัวเจาะนะครับ1 4 1 6 1 8 1 9 2 4 2 6 2 8และ2 9เลข3ตัวนะครับผม1 2 4 1 2 8นะครับ และ1 2 9นะครับผม เลขเด่นนะครับ วันนี้ก็พิจารณากันดูนะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ก็เลขเด่นฟันให้อีกตัวนะครับก็ชอบออกอีกตัวนะครับผม ขอพิจารณาเลือกดูนะครับ แนวทางมาเลยนะครับวันนี้ เลขเด่นนะครับผม6และ8นะครับ ตัวเจาะนะครับผม6 2 6 4 6 5 68นะครับ82 84 85
มึงอยากได้อะไร มึงไม่ต้องมาตอแหลกับกู
89
ไม่ใช่เธอหรอกอีห่า ไอ้ห่ากูพูดเราก็ด่ากูอีกพอกูพูดทีไรมึงก็ว่ากู
เลข3ตัวนะครับผม6 8 2 6 8 5นะครับ และ6 8 9นะครับ จบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ